สวัสดีครับ กับข้าวในพลวันนี้ เมนู ห่อหมกปลาดุก ห่อหมกปลาดุกนี่เป็นอาหารบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะทำแบบง่ายๆเลยนะครับ เป็นสูตรของแม่ แต่วันนี้ ใบตองไม่มีนะครับ วันนี้ผมจะใช้ถ้วยฟอยล์แทนนะครับ มาดูวิธีทำกันเลย
ว้าว
ห่อหมกปลาดุก มีส่วนประกอบดังนี้ ปลาดุกหั่นชิ้นนะครับ หั่นแบบนี้นะครับเป็นชิ้นๆ 1,000 กรัม พริกจินดาแดง หอมแดง ตะไคร้หั่น ใบมะกรูด น้ำปลาร้าต้มสุก1 ทัพพี น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส2 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส2 ช้อนชา ไข่เป็ด2 ฟอง หรือใช้ไข่ไก่ก็ได้นะครับ แป้งข้าวเหนียว4 ช้อนโต๊ะ ผักก็จะมี ใบแมงลัก ต้นหอมหั่นท่อน ผักชีลาว ผักกาดขาว อันนี้ไว้รองพื้นนะครับรองพื้นถ้วยฟอยล์ วันนี้ผมใช้ฟอยล์นะครับแทนใบตอง
ว้าว
ต่อไปนะครับ พริกจินดาแดงพริกจินดาเขียว หอมแดง ตะไคร้ซอย จะนำลงมาโขลก อันนี้ปลาดุก ที่เราหั่นไว้นะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อย 1,000 กรัม พริกแกงที่เราโขลกไว้ ใส่เลย ความอร่อยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ น้ำล้างครกใส่ลงไปเลย
Wow!
ผงปรุงรส2 ช้อนชา ลงเลย น้ำปลาร้าต้มสุก1 ทัพพี น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส2 ช้อนโต๊ะ ไข่เป็ด2 ฟอง คลุกเคล้าส่วนผสม ให้เข้ากันรอบหนึ่งก่อนนะครับ แป้งข้าวเหนียว4 ช้อนโต๊ะ ลงเลย ใบมะกรูด หั่นฝอย ตะไคร้หั่นเขียง ลงเลย ใบแมงลัก ผักชีลาว เพิ่มความหอม ด้วย ต้นหอมหั่นท่อน จะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน วันนี้นะครับ ผมเรียกใช้นะครับ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าอีหนูเข้ามาดูใกล้ๆแล้วก็เป็นหม้อนะครับสแตนเลสตาหัวมะลายแท้นะครับ ไร้สารตกค้าง อาหารอร่อยอย่างแน่นอน
Okay.
ใบตองที่บ้านไม่มีนะครับวันนี้ผมใช้ ถ้วยกันความร้อนแทนใบตอง
Wow!
ใช้ผักกาดนะครับ รองพื้นก่อนอย่างนี้ ใส่ปลาดุกลงไป ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ผมจะนึ่งปลาดุกนะครับ ในถ้วยฟอยล์เนี่ยนะครับ ด้วยเมนูไฟของเขานะครับเป็นไฟนึ่งนะครับนาน30 นาที แล้วค่อยมาดูกัน ตอนนี้ผมก็ นึ่งปลาดุกนะครับครบ30 นาทีแล้ว เรามาดูกัน เข้ามาดูใกล้ๆอีหนู โอ้โหปลาดุกนี่มีกลิ่นหอมมากเลยนะครับ ใช้ส้อมนะครับเสียบง่ายๆอย่างเงี้ย ปลาสุกแล้วต่อไปจะตักเสิร์ฟ ห่อหมกปลาดุกถ้วยฟอยล์ ถ้วยฟอยล์นะครับ ก็เสร็จแล้ว เข้ามาดูใกล้ๆ หนู สูตรนี้นะครับเป็นสูตรของแม่นะครับ ที่ใส่ไข่ลงไปด้วยนะครับ จะทำให้ปลาดุกไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับ ผักชีลาวนี่ทำให้มีกลิ่นหอมนะครับ กับแมงลักนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ดูแล้วมีประโยชน์นะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ